ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่องนายช่างพาทำนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูวงจรการลงคอยของมอเตอร์สี่โพนะครับมอเตอร์ตัวนี้จะ เป็นมอเตอร์สามกิโลวัตต์นะครับสี่แรงนะครับ สี่โพนะครับ การลงก็ลงแบบไม่ไม่ไม่ต้องต่อนะครับลงบนไปเลยนะครับผมก็จะลงก้อนชุดที่หนึ่งชุดที่สี่ชุดที่เจ็ดชุดที่สิบนะครับ อันนี้ก็จะวนขวาวนซ้ายวนขวาวนซ้ายนะครับเวลาต่อก็จะเป็นหางหางหัวหัว หางหางนะครับผม จะต่อลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูวงจรนะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่ง คือชุดนี้นะครับชุดที่หนึ่งเนี่ย เฟส A ก่อนนะครับ แล้วก็ออกมาเป็น U นะครับ ชุดที่สี่นะครับหางหนึ่งจะต่อหางสี่นะครับ เวลาวนเราจะวนตัวนี้ขวาใช่ไหมครับ วนอย่างนี้นะครับขวาเสร็จแล้วก็มา หางหนึ่งหางสี่นะครับ ก็จะมาซ้ายนะครับ บนซ้ายต่อไปนะครับหัวสี่นะครับ หัวสี่หัวสี่ตัวนี้ครับ หัวสี่ต่อกับหัวเจ็ดนะครับ ตัวนี้ชุดที่เจ็ดนะครับ หัวสี่เข้าไปต่อกับหัวเจ็ดนะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปหัวต่อไปหางที่เจ็ดนะครับหางที่เจ็ดตัวนี้นะครับที่วนมาเนี่ยหางที่เจ็ดก็จะวนมาต่อกับหางที่สิบตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ หางที่เจ็ด ต่อกับหางที่สิบ นะครับเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็น นี่นะครับ เป็น x นะครับตัวนี้เป็นต้นนะครับจะอยู่หางก็จะเป็น x นะครับ ก็จะออกมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น x นะครับ ตัวนี้ก็คือต้นเป็น u นะครับ ต้นเป็น u หางเป็น x นะครับตัวนี้คือเฟสเฟสที่หนึ่งนะครับเฟส A นะครับเฟสที่ A จะลงลักษณะนี้นะครับ เวลาเราวนเราวน ขวาแล้วก็มาวนซ้ายนะครับ เหนือใต้เหนือใต้นะครับขวาแล้วก็ ซ้ายนะครับออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะได้มาเฟสหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ เป็นวงจรมอเตอร์สี่โพนะครับตัวนี้ได้มาเฟสหนึ่งเดี๋ยวเฟสต่อไปเดี๋ยวไปดูที่ อี พี สองนะครับผมจะทำไว้เฟสละ อี พี นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปต่อที่ อี พี สองกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ